กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล กันแล้วนะคะ สำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ วิธีการสมัครนะคะก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้ก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็จะมีแบบกำหนดเองนะคะ แบบของคนไทยเนาะ แล้วก็แบบสุ่มของต่างชาติแล้วก็คนไทยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันที่สามตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบกำหนดเองของคนไทยที่ดีที่สุดนะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์เราต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกที่แชร์โพสต์ตรงนี้ค่ะ คัดลอกลิงก์มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็มาใส่อ่าหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะค่ะ แล้วก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ คำว่าแมวน่ารักจังเนาะ ขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ สิบ คอมเมนต์นะ แล้วก็เมนต์มาทั้งหมดอ่ะสิบ คอมเมนต์กันเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนกันทุกบรรทัดแบบนี้นะ แต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะ เราก็เลยใส่เหมือนกันทั้ง สิบ คอมเมนต์กันเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอด เอ่อ ยอดเงินรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้นะคะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยค่ะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะและในตอนนี้เนาะก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือซีรีส์หนังจีนตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ค่ะครบห้าร้อยบาทกันแล้วเนาะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยนะมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องกันเลยเนาะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะไปดูคอมเมนต์โพสต์ของเรากันเนาะ ก็โพสต์อันนี้นะคะคอมเมนต์ก็คือยังไม่มีเลยนะคะสักคอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะคอมเมนต์ของเราค่ะที่เมนต์กันว่าแมวน่ารักจังเนาะก็ขึ้นมาทั้งหมดสิบคอมเมนต์ที่เราเมนต์กันไปเลยนะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเนาะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยนะคะสั่งซื้อไปเมื่อกี้แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีเนาะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็อยากให้ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะเราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้นะคะพูดผิดประการใดไปนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ